อันนี้คือภาพตอนที่เอิร์ธบันทึกมานะครับ ในขณะที่เอิร์ธกำลังทำคลิป Roblox นะครับ เอาลงช่อง h e r Ghost Game นั่นเองนะ นี่แหละครับทุกคน memory ก็ใกล้จะเต็ม พอเวลากำลังแปลงวิดีโอเนี่ย ก็นานเหลือเกิน และดูสภาพแบตเตอรี่ของเอิร์ธครับผม ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆนะ ทุกคนจะได้ยินเสียงนะครับว่าเนี่ยข้างบ้านเอิร์ธเนี่ยมีการเล่นหยอกล้อกันนะครับผม ซึ่งเสียงมันก็เข้าเยอะมากๆ อันนี้นะครับขนาดเอิร์ธเปลี่ยนมาพากย์อีกห้องหนึ่งแล้วนะ ยังไม่นับกับเสียงรถนะครับผมที่มันโคตรจะดังเลย ก็ฝากไปดูคลิป Roblox ในช่อง h e r Ghost Game ให้เอิร์ธด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Earth Sakura Film ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ